เป็นไงครับ เห็นภาพแล้วทั้งหมดแล้วเป็นไงฮะขอสามคำ
สุดยอดมาก
เป็นไงฮะ
สวยมากครับ
แล้วขอสามคำเป็นไง
สวยดีครับ
เป็นไงบ้างครับโจ๊กเกอร์ครับ ขอสามคำครับ โจ๊กเกอร์ร้อนมากครับใช่ไหม เป็นไงบ้างครับ ได้เห็นแล้วได้เข้ามาชมแล้วเป็นไงบ้างครับ
ดีครับดีดีที่สุดครับ
ทึ่งไหมทึ่งไหมว่าของเยอะขนาดนี้
สุดยอดเลยครับ เพราะว่าใช้เวลานานในการเก็บ
ไม่ทราบเป็นไงบ้าง
อันนี้อัดวิดีโอเหรอคะ
ใช่เห็นแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ ตื่นตาตื่นใจดีค่ะ
อ๋อฮะแล้ว
ก็แบบได้เห็นซูเปอร์ฮีโร่ในแบบหลากหลาย
ครับ
character บางทีแบบก็บางทีก็แบบเคยเห็นแต่แบบยืนธรรมดานี่ก็เห็นแบบหลากหลายสไตล์มากขึ้น
ก่อนเข้ามาคิดไหมว่าจะเยอะขนาดนี้
คิดว่าเยอะแต่ว่า พอเข้ามาแล้วก็แบบเยอะกว่าที่คิดอ่ะ
แล้วเป็นไงบรรยากาศ
ก็ สนุกเอ้ยตื่นเต้น แล้วก็น่าสนใจดี